ค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง พรพิมล ดมมุสิก
และดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง Pitchapa Boonsri
วันนี้นะคะพวกเรานะคะมาเล่าหนึ่งในโครงการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็คือโครงการชั่งหัวมันนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมคงจะพร้อมที่จะรับฟังกันแล้วนะคะ งั้นไปฟังกันเลยค่ะ โครงการชั่งหัวมันคืออะไร ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชั่งหัวมันค่ะ โครงการชั่งหัวมันนะคะ เป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งเป็นโครงการล่าสุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองค่ะ โครงการชั่งหัวมันนะคะ เริ่มขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ พื้นที่ครอบคลุมนะคะมีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ โครงการชั่งหัวมันนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ ค่ะ โดยราชประสงค์ของพระองค์ท่านนะคะ นั่นก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้การแลกเปลี่ยนความรู้ทางการเกษตร ให้แก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ปัจจุบันนะคะ โครงการชั่งหัวมันนะคะ ได้ทำการศึกษาและปลูกพืชพื้นเมือง และทำปศุสัตว์หลากหลายชนิดเพื่อตอบสนองต่อตลาดเกษตรอุตสาหกรรม เช่น มะนาวแป้น ชมพูเพชรสายรุ้ง ข้าวพันธุ์พื้นเมือง ผักเศรษฐกิจ โคนม ไก่ไข่ ยางพารา ยางนา และอีกมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เพื่อเป็นต้นแบบให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
ชั่งหัวมัน ชื่อนี้มีที่มา หลายคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่า ชั่งหัวมันคืออะไร ซึ่งชื่อนี้นะคะ เป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีที่มาของชื่อว่า ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวล ได้มีราษฎรมาถวายหัวมันให้แก่พระองค์ท่าน พระองค์ท่านจึงรับสั่งให้ข้าราชบริพารวางหัวมันไว้บนตาชั่งโบราณ ในบริเวณพระราชวังไกลกังวล และหลังจากนั้นพระองค์ท่านได้เสด็จไปกรุงเทพเป็นระยะเวลาหนึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จ
พระราชวังไกลกังวลนะคะ ก็ทอดพระเนตรไปเห็นตาชั่ง
ที่หัวมันวางอยู่ และกลับเห็นว่าหัวมันนั้น มีใบแล้วก็มีรากงอกออกมาได้แม้ขนาดไม่ได้ลงดิน จึงมีพระราชดำริว่าขนาดหัวมันที่วางอยู่เฉยๆอยู่ในอากาศมันยังงอกใบงอกรากได้ขนาดนี้ และนับประสาอะไรกับนำไปลงดิน แม้ว่าในพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดจะต้องเติบโตได้อย่างแน่นอน จึงเป็นที่มาของชื่อ โครงการชั่งหัวมันในพระราชดำริ และพระองค์ท่านได้พระราชทานหัวมันเทศหัวนั้นมาปลูกไว้ในบริเวณโครงการอีกด้วยค่ะ
ไร่ของพ่อ โครงการชั่งหัวมันนะคะ เปรียบเสมือนไร่ของพ่อค่ะ ซึ่งพ่อนะคะได้ประทานทรัพย์ในส่วนของพระองค์นะคะ ในการซื้อที่ดินมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ ในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ซึ่งพื้นที่นี้นะคะถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่ดินนะคะเกือบทั้งหมดนะคะมีสภาพเสื่อมโทรมและกันดารมากเลยค่ะ เจ้าของที่ดินเดิมนะคะได้ปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้เพื่อตัดขายค่ะ และยังมีนะคะแปลงปลูกอ้อยแปลงปลูกมะนาวอีกบางส่วนค่ะ ดินบริเวณนี้นะคะเป็นดินที่ขาดแคลนแร่ธาตุมากเลยค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณหลังเขาค่ะทำให้มีฝนตกน้อยค่ะ พระองค์ท่านนะคะได้มีพระราชดำริที่จะพลิกฟื้นที่ดินที่แห้งแล้งที่สุดแห่งนี้ ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งค่ะ และสามารถทำการเกษตรได้เพื่อที่จะเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรได้มาศึกษา โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงและเศรษฐกิจอินทรีย์ ร่วมกับการประยุกต์ใช้ในแนวคิดเกษตรอุตสาหกรรม มาใช้ในโครงการชั่งหัวมันแห่งนี้อีกด้วยค่ะ คือการทำเกษตรโดยการคำนึงถึงความต้องการของตลาด และปรับปรุงระบบการจัดการการผลิตที่มีประสิทธิภาพและมีการวางแผนการผลิต เพื่อสามารถคาดการณ์การผลิต และรับมือปัญหาในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
ความสำเร็จของโครงการชั่งหัวมัน จากการดำเนินงานของโครงการชั่งหัวมัน ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้ในพื้นที่ที่ยากที่สุดในการทำการเกษตร ก็สามารถกลับสู่ความอุดมสมบูรณ์ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว